รสรินทร์ลูกสาวศรัณย์วุฒิผู้ช่วยรัฐมนตรีร่วมเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอทองแสนขันบ่อทองเกมและมอบเงินให้นักเรียนกว่าพันคนในวันคริสต์มาสประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ที่โรงเรียนบ้านแพะตำบลบ่อทองอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นางสาวรสรินทร์ ศรัณย์เกตุ ลูกสาวนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีอดีตสส.อุตรดิตถ์พรรค รวมไทยสร้างชาติ และมอบเงินให้นักเรียน 1,683 คน วันคริสต์มาสประจำปี 2566 ในงาน มีนายกิตติชัช บุตรศรีนายอำเภอทองแสนขันเป็นประธาน เปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอทองแสนขันบ่อทองเกมโดยมีนายกมล เมิดไธสง ผอ.โรงเรียนบ้านวังปรากฏประชานุกูลประธานกรรมการกล่าววัตถุประสงค์การจัดงานพร้อมด้วยนายสุริยะอยู่สืบผอ.โรงเรียนบ้านน้ำรอก รัฐราชลังสรรค์และผอ.โรงเรียนกลุ่มบ่อทอง ในฐานะคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการจำนวน 13 แห่งพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.บ่อทองคณะครูประชาชนร่วมกิจกรรมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน ต่อมาเมื่อเวลา 09.45 น.นางสาวรสรินทร์ ศรัณย์เกตุได้กล่าวทักทายและมอบเงินสนับสนุน โรงเรียนบ้านแพะให้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพะและมอบเงินรางวัลให้นักเรียนที่เข้าร่วมงานแข่งขันกีฬาอำเภอทองแสนขันบ่อทองเกมนักเรียนกว่า 1,683 คนเนื่องในวันคริสต์มาสประจำปี 2566 จำนวน 13 โรงเรียนในอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วย นางสาวรสรินทร์ ศรัณย์เกตุกล่าวว่า วันนี้ได้มาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอทองแสนขันบ่อทองเกมกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคมนี้และเนื่องในวันนี้เป็นวันคริสต์มาส ซึ่งตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม พร้อมคณะมาร่วมงานได้นำเงินจำนวนหนึ่งมามอบให้นักเรียนกว่า 1,683 คนในทั้งหมด 13 แห่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นรางวัลให้กับเด็กๆที่อนาคตจะเป็นกำลังสำคัญของชาตินอกจากนี้ได้พบปะ ครูและผู้ปกครองของเด็กๆตามเต็นท์แต่ละโรงเรียนในครั้งนี้และร่วมเต้นกับนักเรียนอย่างเป็นกันเอง ซึ่งเห็นรอยยิ้มของเด็กๆที่ได้รับเงินแล้วรู้สึกดีใจศรัณย์วุฒิ รสรินทร์ไม่ทอดทิ้งประชาชน สำหรับวันคริสต์มาสซึ่งตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปีถือเป็นเทศกาลสำคัญของชาวคริสต์เพื่อเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาแห่งศาสนาคริสต์แม้ส่วนใหญ่จะมีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมตะวันตก แต่คริสต์มาสก็คือเป็นเทศกาลที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก
นี่นะคะดิฉันรสรินทร์ ศรัณย์เกตุนะคะ มาในฐานะตัวแทนท่านศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะ มาแจกของขวัญวันคริสต์มาสให้กับเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาที่บ้านแพะนะคะ วันนี้มีงานกีฬานะคะบ่อทองเกมส์แล้ววันที่เรามาวันนี้ตรงกับวันคริสต์มาสพอดีนะคะ แล้วอีกไม่กี่วันนี้ก็จะถึงปีใหม่ เราก็ได้นำของขวัญมาแจกให้กับน้องๆ หนูๆ ทุกคนนะคะ ทั้งหมดรวม 13 โรงเรียนด้วยกันนะคะ 1,683 รายค่ะ ทุกคนได้แบงค์20 กันหมดนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่มีความสุขที่สุดของเด็กนะคะ
ประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน จบแล้วภรรยา